Sony ZV-1 vs กับ Canon G7X Mark III หลังจากที่ Sony ได้เปิดตัวกล้องคอมแพคนะคะ Sony ZV-1 ไปก็เป็นที่ฮือฮากันใหญ่ว่าเป็นกล้องที่ออกมาเหมาะกับการถือถ่าย Vlog หรือว่าเหมาะกับชาว youtuber มากๆ แต่ว่าในตลาดเองนะคะ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงเลื่องลืออยู่แล้ว นั่นก็คือ Canon นั่นเอง G7X นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาถึง Mark III แล้วนะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะลังเลว่าจะซื้อรุ่นไหนดีดูเหมาะทั้งคู่เลยมันเหมือนกันไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วนะคะเติ้ลเนี่ยก็มี Canon G7X Mark II อยู่แล้ว แล้วก็พอ Sony ZV-1 ออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่า อยากได้อยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะรวบรวมมาให้ฟังนะคะว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง รวมถึงบอกวิธีเลือกซื้อกล้องฉบับเตอร์เติ้ลด้วยนะคะ ว่าการจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้าง จะได้ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกกล้องตัวที่โดนใจตัวเองที่สุดนะคะ พร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อกล้องเนี่ยเราจะต้องรู้จุดประสงค์การใช้งานของเราก่อนว่าเราอ่ะอยากจะถ่ายวิดีโอเป็นหลักถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักหรือต้องการทั้งสองอย่างเลย แล้วเราค่อยมาดูนะคะว่ากล้องตัวที่เราอยากได้เนี่ยครอบคลุมการใช้งานของเราหรือเปล่า ซึ่งกล้องทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ก็คือเพื่อการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะความใหม่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันอยู่หน่อย เพราะว่าตัว ZV-1 นะคะออกมาหลัง G7X Mark III อยู่ประมาณ 10 เดือนเลย ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังไม่ได้หนีกันมากนะคะ มีความเหมือนอยู่บ้าง แล้วก็มีข้อแตกต่างนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละข้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ทั้ง 2 ตัวนี้มีเหมือนกันก่อนนะคะ เป็นกล้องคอมแพคเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ขนาดเท่ากัน ถ่าย 4K ได้ทั้งคู่เลย แต่ว่าคลิปนึงเนี่ยก็จะถ่ายได้อยู่แค่ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าจะเล่น 4K เติ้ลว่าไปกล้องจริงจังกว่านี้ดีกว่าค่ะ ทั้งคู่สามารถต่อไมค์ได้แล้วก็มี Beauty Mode เหมือนกันค่ะ ขนาดกับน้ำหนักนะคะ ก็ใกล้เคียงกันมากเวลาถือเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลย ทั้งคู่นะคะไม่มีช่องมองภาพ และทั้งคู่ก็มีฟีเจอร์ Clean HDMI นะคะ ที่เป็นฟีเจอร์สำหรับ support การไลฟ์สดเหมือนกันค่ะ มาถึงข้อแตกต่างกันบ้างนะคะ ซึ่งเวลาเลือกซื้อกล้องเนี่ยสิ่งที่จะต้องดูหลักๆ เลยคือระบบโฟกัส แล้วก็ระบบกันสั่นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่ Sony ZV-1 เขาชูโรงมาก็คือฟีเจอร์ Product Showcase ที่เขาฮือฮากันเป็นอย่างมากถึงมากที่สุดนะคะ ว่าสามารถจะโฟกัสได้เร็วมาก มาช่วยแก้pain point ของเรา youtuber ทั้งหลายนะคะ ที่เวลาชูของเข้าไปหน้าเลนส์กล้องแล้วเนี่ยเอามันไม่จับโฟกัสสักทีบางทีจะต้องเอามือมาบังนะเพื่อให้มันบังตาเราแล้วก็ไปโฟกัสที่ Product แทนสำหรับฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะสามารถฟึบฟับหน้าเลนส์กล้องได้เลยนะคะ จับโฟกัสได้ไวมากๆ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะของ Canon เนี่ยเขาก็ยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ถ้าเทียบแบบไม่เปิดโหมดนะคะ ดูโฟกัสปกติ 2 อันนี้เนี่ย Sony เขาก็ยังทำได้ไวกว่าอยู่นะคะ อาจจะเป็นที่เทคโนโลยีแล้วก็มีจุดโฟกัสที่มากกว่าด้วย แต่ของ Canon เองนะคะ ก็ไม่ได้ช้าจนน่าหงุดหงิดใจอะไรขนาดนั้น เวลาเราถ่าย Vlog เนี่ยเราก็ถ่ายเป็นภาพกว้างๆอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องโฟกัสอะไรเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากจะโฟกัสเนี่ยก็สามารถจิ้มเอาที่หน้าจอได้ค่ะ เขาก็โฟกัสให้ได้เหมือนกัน ไม่แน่ว่าในอนาคตนะคะตัว Mark IV เนี่ยก็อาจจะออกฟีเจอร์เดียวกันให้เราเล่นก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาเรื่องของกันสั่นนะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะมีกันสั่นอยู่ที่เลนส์เหมือนกัน ซึ่งในกล้องเล็กๆ แบบนี้เขาก็จะใส่มาแค่ที่เลนส์อยู่แล้วนะคะ body จะไม่ได้มีกันสั่นด้วย ในส่วนของ Sony นะคะจะมีให้เปิดปิดโหมดกันสั่นได้ 3 ระดับ ซึ่งพอเปิดแล้วเนี่ยภาพมันก็จะ crop เข้ามาพอสมควรเลยค่ะ ในของ Canon เองก็มีโหมดกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกันภาพก็จะ crop มาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเติ้ลจะขึ้นคลิปให้ดูนะคะว่าถือเดินถือวิ่งแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองดูได้จากคลิปที่ขึ้นให้ดูเลยค่ะ เปิดโหมด Steady นะคะ ลองเทียบกันดู เดินเดินฮึบ โอ้โห หน้าเหลือนิดเดียวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะลองพูดไปด้วยนะคะ จะได้เห็นว่าเสียงทั้งสองอันเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองวิ่งแล้วนะคะ 1 2 3 เย้ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยตั้งแต่เริ่มวิ่ง ขึ้นบันไดค่ะ เข้าที่มืด แล้วก็ สว่างมา เสียงเอ้ยแสงไม่เหมือนกัน มาดูที่เลนส์ที่ติดมากับกล้องบ้างนะคะ เลนส์เองเนี่ยก็มีผลกับภาพเช่นเดียวกัน แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมากๆ คือระยะต่างกันนิดนึงนะคะ ว่าของ Canon เนี่ยจะอยู่ที่ 24-100 ส่วน Sony จะอยู่ที่ 24-70 ตัวนี้ก็จะซูมได้ไกลกว่านิดหน่อย แต่ด้วยความที่รูรับแสงเขาให้มาเท่ากันนะคะ คือ f 1.8 ถึง f 2.8 แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์ความละเอียดภาพเนี่ยมันก็มีความเท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณภาพของภาพที่ได้ออกมาค่ะ ก็จะไม่ได้แตกต่างกันมาก เว้นแต่ว่าตัวชิ้นเลนส์นะคะมีความต่างกันอยู่นิดหน่อย คือของ Sony เนี่ยจะเป็นของค่าย Zeiss ซึ่งค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องของความคมของภาพมากๆอยู่แล้วค่ะสำหรับภาพที่ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เพื่อนๆดูกัน ส่วนตัวเนี่ยเติ้ลคิดว่าความคมของภาพไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะคะ ขึ้นกับความชอบของแต่ละคนเลย สุดท้ายนะคะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการเลือกซื้อเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของโทนสีภาพ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวก็จะให้โทนสีภาพที่ไม่เหมือนกันของ Sony เนี่ยจะออกอมขาวๆใสๆหน่อยนะคะ คล้ายๆแนวแบบเกาหลีนิดนึง ส่วนของ G7X Mark III นะคะจะอมเหลืองกว่านิดนึง แต่ก็ต่างจาก G7X Mark II นะของ Mark II ก็จะเป็นอีกสี skin tone นึงค่ะ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบภาพดูนะคะของ Sony เนี่ยเราเปิดเป็นโหมด Intelligence Auto ส่วนของ Canon เราเปิดเป็นโหมด Auto ธรรมดาค่ะ เรื่องของโทนสีเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยนะคะว่าชอบแบบไหนบางคนอาจจะบอกว่าสียังไงก็ได้เดี๋ยวเขาเอาไปแต่งต่อเองได้ค่ะ ส่วนตัวเต้นเนี่ยก็รู้สึกว่าโทนสีภาพก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะถ่ายแล้วจบหลังกล้องเอาไปลงโซเชียลเลยไม่ต้องแต่งต่อสะดวกดีค่ะทวนอีกรอบนะคะ ประเด็นหลักที่เราต้องดูเวลาจะเลือกซื้อกล้องเนี่ยก็จะอยู่ที่ระบบโฟกัส ระบบกันสั่นเลนส์ที่ได้นะคะ แล้วก็โทนสีภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆที่เหลือกันนะคะ ที่2ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความต่างความคล้ายกันอยู่นิดหน่อย แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ อย่างเรื่องของการ flip จอนะคะของ Canon เนี่ยก็จะ flip ขึ้นมาด้านบนแบบนี้เป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ถือถ่ายแบบนี้เนาะแล้วก็ไมค์เนี่ยจะต่อด้านข้างตรงนี้ค่ะ ส่วนของ Sony นะคะออกแบบมาใหม่ให้ flip จอออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ เพราะว่าอันเดิมเนี่ย flip มาด้านบนแล้วเวลาต่อไมค์มันบังกันค่ะ ซึ่งข้อดีนะคะคือมันสามารถหมุนได้ 360 องศาเลย แต่ข้อสังเกตนิดนึงคือเวลาที่เราถือถ่ายด้วยมือขวาเนี่ยค่ะ มันก็จะติดกับจอนิดนึงนะคะ ถือมือซ้ายจะสะดวกกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบเล่นเป็นวิดีโอแนวตั้งแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกกว่ากันมากๆเลยค่ะ ซึ่งฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอแนวตั้งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Sony เขานำเสนอมาว่าเวลา export ไฟล์ออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นแบบแนวตั้งเลย ส่วน Flash built-in ที่ติดมากับตัวกล้องนะคะ ก็จะมีมาให้ใน Canon นะคะ ส่วนของ Sony เนี่ยเขาไม่ได้มี Flash built-in มาให้ แต่ว่ามันจะมีช่อง Hot Shoe แบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถติดแฟลชแยกตรงนี้ หรือว่าจะติดไมค์แยกก็ได้ค่ะ ส่วนตัวเติ้ลไม่ค่อยได้ใช้แฟลชค่ะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ทั้งคู่เนี่ยสามารถต่อไมค์แยกได้เหมือนกัน เป็นช่องรูหูฟัง 3.5 mm นะคะ มาตรฐานทั่วๆไป แล้วก็มีช่อง HDMI ทั้งคู่ แต่ว่าของ Sony นะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมด ส่วนของ Canon นะคะ HDMI จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับไมค์ และสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือพอร์ต USB ที่ของทาง Canon เนี่ยจะให้มาเป็น Type C ส่วนของ Sony จะเป็น Micro USB ค่ะ ซึ่ง 2 พอร์ตนี้เนี่ยก็มีข้อแตกต่างกันนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้แตกต่างกัน อย่างเช่นของ Type C เนี่ยก็จะสามารถใช้สายชาร์จร่วมกับมือถือรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันได้ แต่ว่า Micro USB นะคะก็อาจจะเข้ากับอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆของกล้องได้ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆใช้อุปกรณ์เป็น Type ไหนมากกว่ากันค่ะ ความจุแบตนะคะให้มาพอๆกันของ Sony เนี่ยอยู่ที่ 1240 ส่วนของ Canon อยู่ที่ 1250 นะคะ แต่ว่าจากผลการทดสอบ test ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ ของ Sony จะถ่ายได้มากกว่าอยู่ที่ 260 ภาพ ของ Canon จะอยู่ที่ 235 ภาพ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเอาออกไปถ่ายนะคะ มันก็จะขึ้นกับอุณหภูมิด้วยนะ ถ้าไปถ่ายข้างนอกร้อนๆเนี่ยแบตก็อาจจะหมดเร็วขึ้นได้ค่ะ และจากการใช้งานจริงของเติ้ลเองนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยแบตก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมติว่าถ่ายๆหยุดๆทั้งวันก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าอยากจะถ่ายยาวทั้งวันเนี่ยเติ้ลแนะนำว่าควรจะมีแบตสำรองอีกสักก้อนหนึ่งค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สรุปว่าใครควรจะซื้ออันไหนกันแน่สำหรับ Sony นะคะ จุดเด่นเนี่ยก็คือฟีเจอร์ Product Showcase ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการการโฟกัสหน้ากล้องแบบชุบชับนะคะ ไปเลยค่ะ go for it นะคะ Product Showcase คือ worth สำหรับการเสียตังค์ของเราสำหรับฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ก็คือถ่ายวิดีโอแนวตั้งเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มีโทนสีภาพที่สวยใสเก๋ไก๋สไตล์เกาหลีนะคะ และเทคโนโลยีเนี่ยก็ใหม่กว่ากันอยู่ 10 เดือน สามารถโฟกัสได้ไวกว่านิดหน่อยนะคะ นอกจากโฟกัสได้ดีกว่านิดหน่อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถต่อไมค์แยกได้ต่อแฟลชแยกได้นะคะ ส่วนของ Canon นะคะ ก็จะเป็นจอ flip ขึ้นด้านบนแบบที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะถนัดกว่า แล้วก็สามารถซูมได้ไกลกว่าของ Sony นิดหน่อยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยระบบกันสั่นเขาทำมาค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใครชอบออกไปถ่าย vlog นอกสถานที่นะคะ แบบเดินถือถ่ายเองคนเดียว ไม่อยากจะต่ออุปกรณ์เสริมอย่างไม้กันสั่นเนี่ยอยากจะแบบจบในตัวเดียวเติ้ลแนะนำว่า Canon ก็อาจจะเหมาะกว่าค่ะ และเรื่องที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของราคาสำหรับ Sony ZV-1 เนี่ยเขาเพิ่งออกมาได้ไม่นาน ราคาก็จะอยู่ที่ 2,990 นะคะ ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริมนะคะ ส่วนของ Canon เนี่ยออกมาได้ 10 เดือนกว่าๆแล้ว ราคาก็จะตกลงมานิดนึง มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าๆนะคะ ซึ่งถ้าตลาดมือ2เนี่ยก็มีขายทั่วๆไปให้เห็นเยอะแยะมากมาย ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะคะ และมีข้อแนะนำอีกนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ต้องการที่จะต่อไมค์แยกสำหรับรุ่น G7X Mark II เนี่ยเต้ยก็ใช้อยู่นะคะ ถ่ายคลิปในช่องของเติ้ลเองด้วย ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ ทั้งระบบโฟกัสแล้วก็ skin tone ก็อมชมพูด้วย ราคามือ2เนี่ยอยู่ที่ไม่ถึงหมื่นแล้วถูกมากๆเลยเผื่อน้องๆคนไหนที่งบอาจจะไม่ได้เยอะมากก็สามารถใช้ตัวนั้นถ่ายไปก่อนได้ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เดี๋ยวเติ้ลมาช่วยตอบนะคะ แล้วก็บทสรุปทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สรุปมาจากการใช้งานจริงของเติ้ลเอง คนอื่นเอาไปใช้เนี่ยก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็มีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันค่ะบ๊ายบาย